สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ Fewliie Gamer Time กันนะครับ วันนี้จะมาสอน เอ่อแบบเขาเรียกอะไรอะเครื่อง เอ่อเครื่องใส่ชุดเกราะอัตโนมัตินะครับ เอ่อมันก็จะมี เดี๋ยวแป๊บนึงขอเบาเสียงก่อน โอเค มาแล้วก็เข้าไปดูกันเลยกันนะครับ นี่ครับ เย้สุดยอด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผมเล่นไปหน่อยครับ ลองดูว่าซอมบี้เข้าไปมันจะเป็นยังไงครับ ผมกับว่ามันไม่สามารถใส่ชุดเกราะได้ อยากเห็นซอมบี้ใส่ชุดเกราะทั้งตัว เฮ้ยแล้วกูวางเตียงไว้ตรงไหนวะ เออทำใหม่ก็ได้ โอ้โห ตรงนี้ปลายตีนไปเลยครับ โอเค มา นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตรงนี้แป๊บนึงครับ ขออภัยด้วยนะครับ ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณวิ่งเข้ามาเลยครับ เฮ้ยจ้าดูครับ อ้าว เฮ้ย หาย ครบไหม โอเค แสดงว่าเครื่องมีปัญหา หรือว่ากูไม่ได้ใส่ อ่าฮ่ากูเจอแล้ว นั่นก็แสดงว่า เฮียของกูหาย โอเค มา ถ้างั้นช่างเถอะครับ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำชุดกันเลยแล้วกันนะครับ วิธีทำที่เราต้องเตรียมหนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวขอดูหนึ่งนะครับ มีช่องนี้ไม่มี ช่องนี้ต้อง ที่ต้องใช้ก็คือชุดเกราะไว้หลังใช้ตัวนี้ครับ ครับ ตรงปากมันจะเป็นวงกลมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นที่มันเป็นวงกลมตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ที่มันเป็นวงกลมตรงนี้ครับ โอเค เฮ้ย ต่อไปที่ต้องการนั้นที่อันที่สองคือเพจนะครับ เพจนี้จะใช้ไหนก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ เพจปูนหรือไม่ก็เพจไม้นะครับ ผมเอาเพจปูนดีกว่าครับ ของต่อไป บล็อกอะไรก็ได้ ผมเอาบล็อกนี้ครับ แล้วก็ต่อไป เอ่อ หา หาอะไรว่าบันไดครับ บันไดที่คล้ายๆกัน โอเค ขึ้นแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ของเตรียมเสร็จแล้ว อย่างแรกครับ วางไอ้ตัวนี้ก่อนหนึ่ง สอง สาม เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่คูณสี่นะครับ ก็คือกว้างคูณสี่ครับ เอ้ย สี่คูณสี่ก็คือไอ้นี่ครับ เอ่อ ก็คือกว้างสี่ยาวสี่นะครับ ถ้าพูดไม่ผิดนะครับ นะครับ วางอย่างนี้ครับ แล้วเมื่อคุณวางอย่างนี้มันจะเว้นไว้เหลือช่องหนึ่งใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ดูให้ดีนะครับ ว่าเป็นวงกลมหรือไอ้ตรงมันนี่ครับ มันจะต่างกันตรงนี้นะครับ อันนี้บอกสำหรับคนยังไม่แบบยังสังเกตไม่ถูกนะครับ มันจะแตกต่างกันคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปไกลๆครับ อ่า มา เดี๋ยวดูบอกวิธีว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่า อันนี้ถ้าเราใส่น้ำเข้าไป เราวางเพจ เหยียบมันก็จะเป็นน้ำอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ เอาน้ำมาก่อน แต่เมื่อเราไปเอาไปใส่อันนี้ น้ำ ตามด้วยเพจนะครับ พอเหยียบปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นน้ำเงี้ย มันจะแตกต่างกันตรงนี้ดู ลักษณะเด่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆแบบสามเหลี่ยมหัวทิ่มนะครับ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ สามเหลี่ยมหัวทิ่ม แต่ตัวนี้อันนี้มันจะเป็นวงกลมครับ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มทำกันต่อแล้วกันนะครับ โอเค ก็วางนี้เข้าไปนะครับ เฮ้ย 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 โอเคครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ลืม แล้วก็จากนั้นครับ กบตรงนี้ไปเลยครับ โอ้ ไม่ถนัด นี่ครับ เว้น เว้นช่องตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อเป็นทางเข้า เฮ้ย หนึ่งสอง อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องสังเกตนะครับว่า ทำไมผมทำอย่างนี้ครับก็ไปก๊อปจากเขามานะเพลงเขารีวิวก็เลยลองทำบ้าง ก็เขาทำได้ได้ผลนะครับก็เลยเอามา บอกต่อกันอ้อลืมไปครับหลังจากทำตัวนี้เสร็จครับต่อขึ้นมาสามบล็อกครับหนึ่งสองสามนะครับ ยอดหนึ่งสองสามเหมือนกันนะครับไปเรื่อยๆครับ โอเค ก็แล้วแต่ดีไซน์ครับ สิ่งที่ห้ามเปลี่ยนก็คือ ต้องมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ ก็ลงล่าง โอเค วางปิดงี้นะครับ เออ อันบนไม่เกี่ยว ขออนุญาต ปรับที่ลงให้สุด โอเค น่าจะพอได้แล้ว โอเค นี่ครับ วางไว้ วางไป ให้พอดีกับเราตัวเราแล้วก็คือ สองบล็อก สองบล็อกนะครับ ไม่ใช่สวันบล็อกนะครับ ครับพอได้อย่างนี้เสร็จครับ ปิดตรงนี้ไปเลย ตึบ ตึบ น่าเสร็จแล้ว นี่ครับเรา โอเค จากนั้นเราก็นี่เลย ชุดก็ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังใช้ไม่ ยังใช้ไม่ได้ ไม่ต้องเรียงครับ ต้องเรียงว่าอันไหนครับ เดี๋ยวมันก็ได้อยู่ดีครับ มันก็ใส่ได้ อ้อ เกือบลืมครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งของผม ว่าอะไรมันหายไปวะ แผ่นตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยว อ๋อหนึ่ง ก็ถ้าดู part ที่แล้วผมได้บอกไปแล้วนะว่าปุ่มผม เออ มันในนี่ครับ ไม่ดีครับ โอเคทุบออกแล้ว แล้วแต่แล้วจะจัดยังไง ผมชอบจัดอย่างนี้มากกว่า อ่า เสร็จแล้ว ก็ตรงนี้ทำอย่างนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ลืม ตึ๊บ ตึ๊บตรงนี้ครับ อ๋อแล้วก็ตรงนี้ ผมถนัดใช้อย่างนี้นะครับ โทษทีลืมว่ามันต้องใช้แล้วแต่คนนะครับส่วนมากเขาจะเอ้ย ส่วนมากเขาจะใช้ย่อกันนะว่าจะตรงนี้ครับต้องเอาชั้นตรงนี้นะครับ ชั้นโอ้ย ชั้นบนหัวนะครับที่มันจะเป็นตรงหัวตรงนี้ใช่ไหมครับกดปุ๊บมันก็จะหัวที่มีใช่ไหมครับ หรือไม่แล้วแต่คนถนัดครับปึ๊บงี้เลยง่ายๆเนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็วางงี้ วางงี้ ทำอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลย เหมือนแบบเมื่อกี้แหละครับที่ทำ แต่คนถนัดนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็ แล้วเพจกูหายไปไหนวะเนี่ย โอเค เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมครับเมื่อกี้ผมอาจจะพูดเบาไปนะครับ น่ะเสร็จแล้ว ไป นี่ตกแต่งครับ ตกแต่งให้สวยงาม นี่ ดีไซน์หลังคาอีกหนึ่งโอเคก็ เมื่อกี้เกมมีการหลุดนิดหน่อยเอ้ยไม่ใช่เกมครับเป็นตัวอัดด้วยแหละครับพอดีว่าตัวอัดมีปัญหานะครับเกิดการหลุดนะครับ ตัวอัดมันหลุดนะครับไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุใดอ่ะกลับมาอัดต่อแล้วโอเค เมื่อทำงี้เสร็จใช่ไหมครับ ก็นี่แล้ว ตกแต่งให้สวยงามด้วยการใช้ ของง่ายดายครับท็อต ตุบ อ่ะ แล้วแต่คนนะผมอยากตกแต่งอย่างนี้ เห็นมันสวยดี เพิ่มความสว่างนะครับก็น่าจะเห็นจากอันแรกนะครับ ก็น่าจะเห็นจากอันแรกนะครับ อาจจะไม่ได้ยินนี่ครับ อันแรก มาผมจะเอาตัวนี้ไปทางเข้านะครับ หัวติดป้ายไว้อ่ะมาดูที่ตัวผมนะครับ อ่ะโอ้ย อ่ะสมมติตอนนี้ผมไม่มีครับ แล้วก็จะไม่ใส่ให้นะครับ เป็นตอนนี้ผมตัวเปล่าอยู่ใช่ไหมครับ นี่ครับตัวครับ เดี๋ยว เตรียมตัวระวังไป ฟุบตัวได้ไหม นอเออหล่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 อ หล่อมากครับ ก็ไม่ต้องสังเกตนะครับว่า ทำไม skin ผมเปลี่ยนไปครับ พอดีว่า skin นั้นของผม นี่มันขัดข้องนิดหน่อยครับ ก็เลย ใช้มาใช้ skin ตัวนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าอาจจะใช้กลับมาใช้ skin เดิมนะครับ skin เดิมที่ผมเรียก ที่ผมอาจจะชอบเรียกว่า ไอ skin น้ำแข็งครับ skin น้ำแข็งหรือเรียกหรือ skin เพชรนะครับ เพราะว่า skin มันนี่จะมีสีฟ้าเยอะครับ แล้วแขนนี่จะคล้ายๆหมัดเพชร อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ก็หมดเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปเวียนเทียนนะครับ เอาเวียนเทียน โอเคครับ เดินเวียนรอบเทียนนะครับ ไม่ต้องไปวัดที่ไหนไกล อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ อ้าว บ๊ายบาย อ้ออ้อผมจะบอกว่า เดี๋ยวตอนเนี้ยผมยังจะยังจะไม่อัดพวก คลิป ที่เกี่ยวกับ Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ ที่แบบว่าบิวสาม บิวสี่ บิวห้าอะไรอย่างงี้นะครับ ตอนนี้จะไม่รีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวตัวเต็มเลยทีเดียวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีการเรียนนะครับ การเรียนการสอนเยอะอยู่พอตัวครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัดนะครับ ก็เลยจะกะว่า จะรีวิวทีเดียวเลย คือตอนตัวเต็มนะครับ ก็ คอยติดตามนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามด้วยนะครับ กด subscribe โอเค บ๊ายบาย